ตอนนี้เรากำลังลุ้นกันอยู่นะเพราะว่าตอนนี้รถไฟมันออกไปแล้ว เราต้องรอขบวนใหม่ว่าจะได้ไปอีกขบวนหนึ่งไหมเพราะว่าเรามาไม่ทันนะ โอเคอิซาเบลลูกพี่ติงนะ เขาติดต่อเจ้าที่นะว่าเราสามารถไปขบวนอื่นได้ไหม
มันไม่
โอเค
เราไม่ได้นั่งร่วมด้วย
โอเคตอนนี้เขาบอกว่าสามารถต้องไปขบวนอื่นแต่ว่าอาจจะไม่นั่งด้วยกันไม่เป็นไรฮะเราให้ได้ไปโอเค โอเคลงตัวแล้วเราสบายใจแล้วเมื่อกี้เราตื่นเต้นกันมากนะเพราะว่าเราไม่ทันรถไฟแต่ว่าตอนนี้เราเคลียร์ได้แล้วเรา late ไปประมาณสองชั่วโมงก็ไม่เป็นไรฮะขอได้ไปฟรานซ์โอเคเดี๋ยว see you ที่ฟรานซ์นะครับผม โอเค thank you ครับเขาเจ้าที่มาเปิดให้นะ เมื่อกี้เราเข้าไม่ได้นะสแกนไม่ผ่านเจ้าที่เลยต้องมาเปิดให้โอเค นี่เราจะมารอที่สถานีนะเราจะไม่ไปไหนนะเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มขาดความมั่นใจนะโอเคอย่าเยอะฮะอย่าเยอะ Amsterdam Central โอเค
ไป
นะ
เรดาร์แล้วก็ไปบรุสเซลมินิ
บรุสเซลมินิ
เออวันที่เก้านะเรา
ครับ โอเค
จะมาต่อที่นี่
แต่วันนี้ไม่มีต่อเตอที่ไหนปืดอย่างเดียวนะ
Kwamen eerst om half vijf aan, nu om half zeven.
อ่ารายละเอียดเป็นยังไงนะเรามีไกด์
เรานั่งนี่
อ่าโอเคนั่งคันนี้
ตาลิส
ดาลิส
อ่าฮะไป ปารีสนอร์ท
ไปปารีสนอน
อ่าฮะ
โอเค
มันต้องผ่านแอนต์เวอร์เปิลผ่านบรุสเซลผ่าน มินี่แล้วก็ไปฝรั่งเศส
อ่า ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
โอเคสามชั่วโมงเราจะเอ่อเป็นรถความเร็วสูง
ความเร็วสูง
High Speed Train โอเคเป็นที่รู้กันเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
หัวจรวดนะจ้า
โอเคนะครับป้ายขึ้นนะ Brussels Middle Province North โอเคเราจะไปอยู่ตรงนั้นรอนะท้ายขบวนนะรถไฟ Speed Train เราจะไปปารีสกัน
ยิ้มออกแล้ว
โอเค
ถ่ายคลิปเอาถ่ายตรง
ตอนนี้มาแล้วฮะ
เดี๋ยวถ่ายคลิป
ตอนนี้ รถที่เราจะไปฝรั่งเศสมาครับเป็น speed train นะฮะ ออกสีม่วงมาแล้วครับตัวนี้มาแล้วเข้าสถานีมาแล้ว นี่หัวจรวดเลยนะความเร็วสูง high high speed ปารีสนะครับอ่า เป็นรถความเร็วสูง ยาวมากฮะ ผู้โดยสารได้เยอะเพราะว่าตัวนี้อืม นี่นะก็มีที่ว่างก็มีที่ว่างปะปลายเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าเราต้องมาลุ้นว่าเราจะได้นั่งตรงไหนนะ โอเค โอ้ยาวมากครับยาวยาวยาว โอ้มีต่อด้วยมีต่อตรงนี้ โอ้ยาวจริงๆฮะ โอ้โหยังไม่จบนะยาวมากยาวจริงๆเขาบอกยาว โอเคไปไปอีกเดียวไป โอเคนะยาวฮะ โอ้โหยาวยังไม่จบฮะยังไม่จบ อ๋อทูทูโอเค ตรงนี้นะเราจะขึ้นตรงนี้ ขึ้นนะต้องอยู่ข้างหน้านะ หรือเราเป็นนักวิ่งนะเราเป็นนักวิ่งโอเคโอเค ตอนนี้เราต้องวิ่งขึ้นนะ โอเคโอเคโอเค yes yes โอเค
Uh, here so. Yeah.
โอเค
Yeah.
โอ้โอเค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 
Okay.
อ๋อที่นั่ง โอเค
ตื่นเต้น
อืมโอเคเราไปนั่งตรงนี้เนาะ โอเคตอนนี้รถ
Yeah.
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเค ของเรานะ โอเค
แม่
ครับโอเคโอเคออกจากสถานีนะ เราจะมุ่งตรงไปที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับ มีรถความเร็วสูง เป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นมากเลยทริปนี้แต่ก็โอเคต้องขอบคุณพี่เขาแหละนะที่เราได้มาที่ฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกเรามากับแอมเวย์นะเมื่อประมาณสักสามสี่ปีก่อนแต่ตอนนี้เรามา ย้อนรอยอีกทีหนึ่งโอเค โอเค รถความเร็วสูงก็ออกจากเมืองลัสดัมนะ จะยิงตรงไปที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้เราจะวิ่งข้ามประเทศนะจากเนเธอร์แลนด์ไปฝรั่งเศสก็ใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงกว่านะระยะทางก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยกิโลเนาะโอเคแล้วเราก็จะบันทึกภาพระหว่างทางไปเรื่อยเดี๋ยวค่อยจะบรรยายฟังนะครับผมอันนี้เรามาดูบนรถไฟนะจริงๆอ่ะเราต้องนั่งนั่งนั่งเก้าอี้สีแดงๆนู่นเห็นไหมจะมีที่พิงหัวแต่ว่าเรามาไม่ทันตอนนี้เราต้องมาอีกฝ่ายอีกขบวนหนึ่งเขาเลยให้ที่นั่งสำรองนั่งแบบนี้ ตรง ประตูเข้านะ ต้องนั่งสำรองนี้มันก็จะไม่มีที่พิงนะแต่จริงๆมันควรต้องเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรฮะที่เราได้ไปต้องขอบคุณครับผม นี่ toilet นะเดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำก่อนนะ ปวดฉี่มากเลย เรามาดูนะห้องน้ำเป็นไงโอ้ห้องน้ำบนรถไฟก็เป็นลักษณะนี้นะ นี่ ก็เป็นชักโครกปกติไม่มีอะไรอ๋อก็โอ้ไข่เนี่ยเอานี่มาทิ้งไม่บอกไฟความเร็วสูงนะแล้วก็คล้ายๆกับรถไฟ โอเค ตอนนี้ก็ออกมานอกเมืองนะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนา กว้างสวยๆเป็นบ้าน แต่ที่เราเห็นนี่น่าจะเป็นทุ่งหญ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่สวยงามมาก รถวิ่งความเร็วประมาณเท่าไหร่เราก็ดูไม่ออก น่าจะเร็วครับเป็นร้อยเลยนะเพราะว่ามันเป็นรถความเร็วสูงนะ อาจจะเห็นกังหัน ไกลๆอยู่นะ เพราะว่าวินมิวนั่นเรากำลังวิ่งข้ามน่าจะเป็น เป็นแม่น้ำหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เนี่ยก็เป็นวินมิวก็เป็นแม่น้ำอ่ะรู้สึกจะเป็นแม่น้ำมีเรือลากด้วย ข้ามข้ามยาวนะ ตอนนี้รถเริ่มทำความเร็วที่สูงขึ้นนะก็น่าจะประมาณ โอ้น่าจะหลายร้อยน่าจะสองถึงสองร้อยกิโลก็ สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคือว่าวิ่งเร็วมากเลย จะมีกังหัน เป็นช่วงๆกันนะ มีกังหันลมอยู่ทุก ข้างทางรถไฟเป็นระยะระยะ ตอนนี้เรา จะเข้าประเทศเบลเยียมนะ ที่แอนเวิร์ปนะ เนี่ย เมื่อกี้เรามาจากรัสเซียนะตอนนี้เราจะเข้าสถานีที่แอนเวิร์ปประเทศเบลเยียมแล้วข้ามประเทศมานะครับผม โอเคตอนนี้เราจะเข้าสถานีแอนเวิร์ปแล้วนะ โอ้ใหญ่มากฮะ เนี่ยประเทศเบลเยียมนะ สถานี ที่แอนแอนเวิร์ปเบลเยียมแล้วนะโอเค แป๊บหนึ่งรถก็จะออกแล้ว โอเคประตูปิดแล้วนะ อืมสังเกตว่าข้างกำแพง มีศิลปะการเขียนโอ้เยอะเหมือนนะเหมือนเมืองไทยเลยฮะ อันนี้ชุมชนที่อยู่ที่เบลเยียมนะ อยากให้ดู อืมตึกราบ้านช่องเขาก็อืม นะ ก็ไม่อืมมันเป็นยังไงเนอะดูไม่เหมือนบ้านเรานะ อืมแต่ดูเงียบๆสงบนะ อากาศดูดีมากเลยฮะ นี่ที่นี่คือเบลเยียม เมื่อกี้เราออกมาจากแอนเวิร์ปนะตอนนี้เราจะวิ่ง มาที่ เมเคเลนนะเมเคเลน จะพุ่งตรงไป ไอ้บรัสเซลนะเบลเยียมนะครับ เมืองสวยๆที่เบลเยียมเนี่ยโอ้ตึกรานี่เรา จะเข้าสถานีใหญ่นะ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่บรัสเซลนะเมืองหลวงของเบลเยียมนะ ตอนนี้รถกำลังเข้าสถานีที่บรัสเซลนะ เราจะเห็นบ้านเมืองเขานะ เป็นสถานีใหญ่นะเป็นเมืองหลวงของเบลเยียมนะตัวนี้ สถานีรถไฟที่นี่ใหญ่มากเลยนะ ดูรางซ้อนรางเลย ใหญ่นะดูแล้วใหญ่จริงๆ โอเคครับตอนนี้อยู่จอดที่สถานีบรัสเซลส์ น่าจะรอคนขึ้นนะ เออ โอเคนี่ก็มีคนลงด้วยสลับกัน เออเราจะขึ้นนี้เรา อันนี้ก็รถ ความเร็วสูงอีกคันหนึ่งนะ ที่น่าจะรอต่อเอ่อมีขบวนที่บรัสเซลส์เบลเยียมนะ อันนี้น่าจะไปที่ เนเธอร์แลนด์ขบวนนี้ สวนกันนะฮะ นั่งนั่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราออกจากสถานีมานะ ออกจากสถานีบรัสเซลส์เพื่อจะมุ่งตรงไปปารีสนะครับผม ออกแล้วฮะตอนนี้เราออกจากบรัสเซลส์นะออกจากบรัสเซลส์มาแล้วครับผม โอ้วันนี้อากาศท้องฟ้าไม่เป็นใจนะขมุกขมัวเมฆเยอะนะครับตอนนี้เขาให้เราย้ายอยู่ที่นั่งตรงนี้นะ โอเค thank you thank you โอเค
ว้าว
ตอนนี้เราได้นั่งแล้วนะ
ลุงมานั่งข้างในไหม
นะ
ที่แบบ
โอเคโอเคตอนนี้เราก็ออกมาจากบรัสเซลส์นะ จะยิงตรงไปที่ปารีส โอเคครับผม ตอนนี้เราออกมาจากบรัสเซลส์นะรู้สึกว่าเราจะไปมงนะมง ข้างนอก เขาอ่านว่ามงหรือน่าจะมงนะเราจะไปมงเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะไป survey นี่กันนะ go โอ้โอ้นี่เป็นห้องกว้างนะ โอ้นี่เป็นห้องอะไรกัน เป็นบาร์ แต่เขาไม่ได้ขายของนะตรงนี้
เนี่ยก็จะ
ไปดูพักพวกเราอยู่ไหนนะเราจะมาเลื่อนชม Where you come from?
How are you?
Where are you come from?
Where are you นะ
Yeah.
ไม่มาเจอของดี
China. โอ้ยฮะไม่ไม่ต้องนี่ปิดเองตอนนี้เราก็วิ่งเลย ตอนนี้เราอยู่ในเบลเยียมนะ แต่ว่าใกล้ชายแดนฝรั่งเศสแล้ว เนี่ยเรามาดูข้างโอเคครับ
จะได้นั่งด้วยกันไหมเนี่ย ไปเถอะพี่ก้อยไปเถอะตรงนี้
É verdade, isso mesmo, é só escrita. Falei, pô, que da hora, meu.
โอ้ yes okay thank you โอเคอันนี้มันเป็นเล้านะคล้ายๆเหมือนเคาน์เตอร์แต่เขาไม่ขายของนะโอ้ thank you thank you โอเคนะ
ไก่
ใช่
แล้ว
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ลิวนะ เข้าฝรั่งเศสแล้วนะครับฝรั่งเศสโอ้สวยงาม beautiful yes okay โอ้มีแรมด้วยนะมีแรมอืมโอเคแรมด้วยสุดยอดครับอืมโอ้แรมนี้สวยๆนะ It's well yellow
ฮะ
yellow why?
Flower.
Flower, yes.
โอ้ beautiful. ภาพสวยๆที่ปารีสเนี่ย ดอกเหลืองๆที่เห็นนั้นน่าจะเป็นดอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันสวยนะเขาปลูกเป็นทุ่งเลยนะ มีสีเขียวสลับเหลือง คละเคล้าปะปนกันไปนะครับ นี้เราใกล้ถึง สถานีที่ปารีสแล้วนะ ตอนนี้รถไฟอยู่ที่ท่าอากาศยานปารีสนะ เนี่ยเหลือนิดนึง เข้ามาปารีส ฟรานซ์ ตอนนี้เรากำลังเข้า ไปที่สถานีปารีสนะ
Mesdames et messieurs, dans quelques instants, nous arrivons à Paris Nord, notre terminus. Nous vous invitons à vérifier que vous n'oubliez aucun bagage à bord avant de descendre du train.
เตรียมพร้อม ครับ โอเค
Nous vous remercions d'avoir voyagé avec Thalys.
yes
Merci d'attendre l'arrêt complet du train avant d'ouvrir les portes.
เอตามอิซาเบ ลฮะ เดี๋ยวก็จะลงแล้ว ครับจะถึงแล้วนะ
Dames en heren, binnen
โอเคตอนนี้เราถึงแล้ว ตรงปารีสแล้ว โอเค ตอนนี้เราถึงปารีสนะ โอเค ตอนนี้เราถึงปารีสแล้วนะครับผมโอ้อากาศไม่หนาวนะเย็นสบายสบาย ถึงปารีสแล้วครับผม โอเคอยู่โอเค
โอเค
โอเคปากไอแตกเลย
ปาก
โอ้เจอพรรคพวกนะครับโอ้โหนึกว่าจะไม่เจอกันแล้วครับนั่งคนละโบกี้นะ โอเค ตอนนี้เราจะเดินเข้าตรงสถานีของปารีสนะฮะ ขบวนนี้ครับที่เราเดินทางมาจากรอตเทอร์ดัมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ถึง station ปารีสเรียบร้อยแล้วโอเคครับผม ติดรถทราลิสนะ รู้สึกว่ารถไฟขบวนนี้มันสองขบวนเขาเชื่อมติดต่อกันนะ เพราะว่ายาวประมาณเกือบร้อยเมตรนะฮะที่เราดูเนี่ย เพราะว่าน่าจะมีผู้โดยสารเยอะเขาเลยเอาสองขบวนมาต่อกัน นะครับผม นี่เราเดินมาตั้งนานเนี่ยไม่สุดนะรถไฟที่ขบวนที่เรามายาวจริงๆนะครับผมดู ยาวมาก ผู้โดยสารก็เยอะนะ โอเค ตอนนี้เราจะตามอิซาเบลไปนะฮะเพราะว่าอิซาเบลเป็นไกด์นำเที่ยวของเราในทริปนี้ ครับอันนี้ mom ของอิซาเบลนะ โอเค นี่เราเดินเข้ามาในภายในของ station เลยนะ เดี๋ยวนี้ เราใกล้ จะเข้าตรงจุด ออกนะจุดออก โอเค นี่ โอเคนี่หัวจรวดนะรถหัวจรวดนะครับ โอ้คนเยอะมากนะ คนเยอะมากโอเค ตามนะตามอิซาเบลไป